ไหมคะพี่ต่ายขออนุญาตถามถึงเรื่องของหัวใจก่อนหน้านี้
ที่ก่อนหน้านี้เห็นโพสต์ดราม่าดราม่าต่าง
อืม
โอ้ยมันผ่านมาแล้วให้มันผ่านไป
เออก่อนหน้านี้บอกได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบที่พอเล่าได้
อันไหนคะ
อ่า
อ๋ออันมันจบมันนานแล้วไม่เล่าดีกว่าว่าตอนนี้
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างดีเป็นเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ
รับรู้ถึงความห่วงใยของแฟนๆยังไงบ้างดีกว่า
โอ้อันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่ามาเตือนสติเนาะเราก็ไม่ใช่น้ำเต็มแก้วบางครั้งก็มีผิดพลาดบ้างแต่ว่าก็ก็ยังไงก็ขอบพระคุณค่ะแล้วก็คงจะไม่มีเหตุการณ์นั้นอีกแล้ว
อืม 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 ตอนนี้ความรักเป็นยังไงบ้างคะ
สุขงอมค่ะ
สุขงอมดี
<laughs> ดีค่ะ
ยังยังหวานแหววเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ดูได้ตามหน้าเฟซเลยก็ยังหวาน
อืม
หลังจากค่ะพอพอมันเคลียร์ใจกันแล้วมันโอเคขึ้นไหม
โอเคขึ้นค่ะการการได้คุยกันหรือว่าหันหน้าเข้ามาคุยกันเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆถ้ามีบุคคลที่สามสี่ห้าไม่ได้หมายความว่าจะหมายไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบเออในเรื่องชู้สาวนะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้ามันเข้ามาหรือว่าเราไม่ไม่เคลียร์กันเนี่ยมันก็คงจะอืมไปไม่รอดอะค่ะ
อืม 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 สิ่งที่ปรับปรุงตัวต่อไปอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะต้องปรับอะไรบ้าง
โอ้ก็คงต้องปรับความเอ่อขาดสตินะคะ
อืม
ความใจเร็วมือเร็วอะไรเงี้ยซึ่งปกติแล้วพี่ต่ายไม่ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นนะเอออารมณ์วัยรุ่นก็มาวัยรุ่นหรือวัยทองก็ไม่รู้
อืม อืม เออ
<laughs> เออก็เออไม่มีอะไรละค่ะมันก็ก็เคลียร์ใจกันจบ
อืม อย่างการการฟิลค่ะที่โพสต์ระบายแฟนๆก็ห่วงเรื่องการใช้โซเชียลของพี่ต่ายเอง
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะคะก็
อืม
ก็ไม่ต้องห่วงค่ะกลับมาปกติแล้วค่ะ
อืม อย่าง
ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่า
ไม่มีค่ะตอนนี้คือถ้าทุกคนเห็นก็จะเห็นว่าเออมันเป็นอะไรไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกอย่างเราโตแล้วเนาะ
กังวลแล้ว อืม ค่ะ
เออนั่นแหละก็
จริงๆเหตุการณ์ที่ผ่านมามันให้อะไรกับเราบ้างพี่ต่าย
เออมันก็ให้ ข้อคิดอะไรเยอะเนาะให้สตินะคะว่าก่อนที่เราจะโพสต์อะไรลงไปเนี่ยเราอาจจะหนึ่งสองสามสี่หรือบางทีเอ๊ะเราโมโหจริงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราหิว
ค่ะ <laughs> อาจจะว่าอารมณ์อื่น่
ใช ใช่
งั้นสิ่งที่มันจะทำเขาเรียกว่าอุปสรรคที่ผ่านมามันทำให้รักกันมากขึ้นไหมคะ
ก็ถามว่ารักกันมากขึ้นไหมมันก็ไม่มากขึ้นไม่น้อยลงค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ใช้เอ่อเหตุและผลกันมากขึ้นมากกว่าที่จะใช้อารมณ์แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วอะแต่ว่าพี่ต่ายอาจจะมีข้อเสียที่ติดนิสัยเด็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือณตอนนั้นน่ะคือเราอะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวไง
อืม อืม อืม
เราทุกวันนี้เรามีใครเป็นเพื่อนเราก็มี โซเชียลเราก็มี เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราอาจจะผิดพลาดแต่เราก็น้อมรับนะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณสำหรับทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงรวมถึงพี่ๆน้องๆสื่อทุกคนหรืออะไรเงี้ยพอเรารู้ว่าอุ๊ยมีคนเป็นห่วงแล้วบางทีเราดึงสติกลับมาอย่างเงี้ยอยู่กับปัจจุบันน่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเออสิ่งไหนที่มันไม่ถูกต้องเราเราก็ต้องขออภัยด้วยเราก็น้อมรับค่ะเราไม่ใช่น้ำเต็มแก้วประเภทที่แบบเตือนไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วการที่มีคนเตือนเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ว่าจุดเปลี่ยนเปลี่ยนได้เพราะแฟนคลับถูกไหมคะที่ทำให้มีสติขึ้น
โอ้จริงๆทุกวันนี้ การเป็นต่ายสายธารได้ก็เพราะมี เอฟ ซี นี่แหละค่ะแล้วก็
อืม
เราได้กำลังใจก็คือจาก เอฟ ซี ทุกคนจริงๆ
งานพูดถึงการมองอนาคตร่วมกันยังไงบ้างคะพี่ต่าย
เอ่อมองอนาคตเหรอคะก็มีคุยคุยกันไว้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต่างคนต่างทำงานพี่ต่ายก็เพิ่งแบบมีเอ่อเขาเรียกอะไรไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบหลักสูตรที่มหิดลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
อืม อืม
พี่ตั้มก็ทำงานแต่ก็มีการคุยกันว่าเออเราจะทำแบบนี้แบบนี้ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันคุยกันปรึกษากันตลอดค่ะคือทุกวันน่ะเขาเคยเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นก็เสมอต้นเสมอปลายค่ะ
อืม มองเรื่องอายุไหมคะว่าอายุเท่านี้จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับเกิดขึ้นกับชีวิต
เออ ถ้าเป็นเมื่อก่อน
อืม
อาจอาจจะต้องแบบมีความคาดหวังหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยคือพออายุขนาดนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าเราเรา ทำทุกวันให้มันมีความสุขพี่ต่ายพูดเสมอค่ะว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีจริงหรือเปล่า
อืม อืม
รักกันก็บอกโกรธก็ให้อภัยเพราะวันนี้อยากกอดกันก็กอดหรืออะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือมันจะมีจริงไหมแล้วกอดเนี้ยมันจะเป็นกอดสุดท้ายหรือเปล่า
อืม อืมแปลว่าเราตกตะกอนได้แล้วใช่ไหมคะตอนนี้
อืม ตกตะกอนค่ะตกผลึกเลยใช
อืม ตกผลึกได้แล้วตอนนี้
่
งั้นเราอาจจะได้เห็นข่าวดีในปีหน้าปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จริงๆข่าวดีก็มีทุกวันนะนะคะ
อ่า
<laughs> คืออาจจะเป็นแบบเรื่องราวที่แบบแค่ผู้ใหญ่รับรู้หรือหรืออะไรคือเราก็โตแล้วแหละคือพี่ต่ายก็ตัวคนเดียวอะเนาะทีเนี้ยก็ก็ต้องขอบคุณทางครอบครัวของพี่ตั้มด้วยที่แบบว่าเออเอ็นดูเราหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขามีเกินเกินไหมครับพี่ต่าย
คะ
เขามีเกินเกิน
มีแต่พี่นี่แหละเลย <laughs> ก็มีแบบคุยคุยค่ะแต่ว่าด้วยความที่โตแล้วเราก็อยู่ในในสายตาของไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือครอบครัวของเขาแล้วก็ทางญาติต่างๆเราเราไม่ได้ทำอะไรที่เสียหาย เราทำอะไรให้กับสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
จัดจัดงานเลย
ก็ อาจจะเป็นงานเล็กๆอะค่ะ
อืม
เล็กๆมากกว่า
ภายในปีนี้
โอ้ยังไม่ทราบค่ะทำงานก่อน
อ่า โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ